โรงเรียน เป็นสถาบันที่ทำหน้าที่ให้การศึกษา ให้ความรู้ ความเข้าใจ หล่อหลอมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ สร้างนิสัยการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้อง หัวใจสำคัญของการศึกษาคือ ทำให้คนเป็นคนดี เป็นคนที่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ทั้งต่อสังคมที่ตนอยู่อาศัย และต่อประเทศชาติ สะอาดทุกที่ ทำดีทุกวัน ขยันทุกเวลา น้อมนำพาวิถีพอเพียง โรงเรียนบ้านโคกน้อย เป็นสถานศึกษาขนาดกลาง ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว บนที่ดิน ยี่สิบสาม ไร่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม โดยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน เขต สอง เดิมเมื่อวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้โอนสังกัดจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสอง มาอยู่ในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสระแก้วเขต หนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่สี่ บ้านโคกน้อย หมู่ที่สิบสอง บ้านวังสุวรรณ
และหมู่ที่ สิบหก บ้านวังเงิน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ มีนักเรียนจำนวน สามร้อยห้า คน ผู้บริหาร หนึ่ง คน ครูผู้สอน สิบสี่ คน นักการภารโรง หนึ่ง คน แม่ครัว สอง คน มีการบริหารงานตามโครงสร้าง สี่ ฝ่าย ภายใต้การบริหารงานของ นางวรรณฤดี ปุยติ ผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนวิถีพุทธ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนบ้านโคกน้อย ได้ผ่านการประเมินภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง สุโข ปัญญายะ ปฏิลาโภ การได้ปัญญานำมาซึ่งความสุข ภาพการเรียนการสอนและกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม โรงเรียนบ้านโคกน้อย จัดการศึกษาเพื่อให้ผู้เรียนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ สมวัย มีคุณธรรม นำความรู้ สู่การเป็นต้นแบบการดำเนินงาน โรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี แบบมีส่วนร่วม โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ควบคู่กับการจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง ตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดยเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข บนพื้นฐานของความเป็นไทย และปลูกฝังคุณลักษณะที่พึงประสงค์คือ มีคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดีงามในการดำเนินชีวิต เพื่อส่งเสริมและพัฒนาให้ก้าวสู่โรงเรียนวิถีพุทธขั้นนำ ตามแนวทางการดำเนิน ยี่สิบเก้า ประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้านกายภาพ เจ็ด ประการ โรงเรียนติดตั้งป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ ถัดจากประตูทางเข้าหน้าโรงเรียนด้านซ้ายมือ เพื่อเป็นการประกาศพันธกิจและนโยบายของโรงเรียนอีกทางหนึ่ง ถัดจากป้ายโรงเรียนวิถีพุทธหน้าโรงเรียน มีพระพุทธรูปสำหรับสักการะบูชา สื่อให้คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และผู้มาเยือนได้เห็นองค์พระศาสดา อีกทั้งในห้องเรียนมีพระพุทธรูปประจำห้องเรียนทุกห้อง เพื่อเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ ป้ายพุทธศาสนสุภาษิต วาทธรรม พระราชดำรัสติดตามที่ต่างๆ ที่เห็นได้ชัดเจน และทุกอาคารเรียน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนนำไปเป็นข้อคิด ให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ การจัดสภาพแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียน มีความสะอาด สงบ ร่มรื่น น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการจัดทำโครงการปรับภูมิทัศน์ พัฒนาอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ บรรจุลงในแผนปฏิบัติการทุกปี อีกทั้งมีการแบ่งเขตพื้นที่รับผิดชอบให้นักเรียน มีส่วนร่วมในการดูแล มีการประกวดห้องเรียนสีขาว ซึ่งเป็นการเน้นความรับผิดชอบ และความร่วมมือของคณะครูและนักเรียน
มีห้องพระพุทธศาสนาอยู่ด้านล่างของอาคารสองชั้น และมีลานธรรมสำหรับใช้เป็นสถานที่ให้ความรู้แก่นักเรียน
โรงเรียนปลอดจากสิ่งเสพติด เหล้า บุหรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการสุ่มตรวจปัสสาวะนักเรียนชายชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากหน่วยงานภายนอกทุกปี ติดป้ายเครื่องหมายเขตปลอดเหล้า บุหรี่ ตามกฎหมายให้เห็นชัดเจนบริเวณด้านหน้าโรงเรียน ทางเข้าออกโรงเรียน ทางเข้าออกอาคาร และภายในอาคารในจุดที่เห็นเด่นชัด จัดกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่และยาเสพติด บูรณาการการเรียนการสอนทั้งในและนอกหลักสูตร โดยครูและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ครูแด ดำเนินงานกิจกรรมห้องเรียนสีขาว และโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และส่งผลงานเข้ารับประเมินในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ นางวฤดี ปุยติ ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับโล่ชูเกียรติรางวัลเสมา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษา สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากกระทรวงศึกษาธิการ
สอง ด้านการเรียนการสอน ห้า ประการ ครูและนักเรียนมีการบริหารจิต เจริญปัญญา โดยการทำสมาธิทุกครั้งก่อนเข้าเรียนทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย จัดทำแผนการเรียนรู้บูรณาการวิถีพุทธ ทุกกลุ่มสาระและในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และนิมนต์พระมาสอนให้ความรู้เกี่ยวกับพระพุทธศาสนาแก่นักเรียน
ครูพานักเรียนทำโครงงานคุณธรรม และกิจกรรมจิตอาสา ทั้งในโรงเรียน วัด และชุมชน อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ครู ผู้บริหาร และนักเรียนทุกคนไปปฏิบัติศาสนกิจที่วัดเดือนละหนึ่งครั้ง และมีวัดเป็นแหล่งเรียนรู้ ครู ผู้บริหาร และนักเรียนทุกคนเข้าค่ายปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง และเข้าร่วมงานปริวาสกรรม ณ วัดป่าบัวคำพัฒนาในช่วงสิ้นปีทุกปี สาม ด้านพฤติกรรม ครู ผู้บริหารโรงเรียนและนักเรียน ห้า ประการ ผู้บริหาร ครู และนักเรียน เป็นผู้รักษาศีลห้า โดยมีการสมาทานศีลห้า ในการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และวันพระ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับป้ายประธาน โรงเรียนรักษาศีลห้า ยิ้มง่าย ไหว้สวย กราบงาม เป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์โรงเรียน คือ ยิ้มง่าย ไหว้สวย ในช่วงเข้าแถวตอนเช้า มีกิจกรรมน้องไหว้พี่ และไหว้คุณครูทุกวัน ซึ่งครูและผู้บริหารได้เข้าร่วมอบรม มารยาทไทย ซึ่งจัดโดยสำนักงานวัฒนธรรม จังหวัดสระแก้ว และนำมาขยายผลในโรงเรียนให้เป็นรูปธรรม โดยฝึกให้นักเรียนไหว้และกราบให้ถูกต้องตามขั้นตอนของกระทรวงวัฒนธรรม
ทุกวันก่อนรับประทานอาหารกลางวัน นักเรียนทุกคนจะท่องบทพิจารณาอาหาร รับประทานอาหารอย่างมีสติ ไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ มีการจัดกิจกรรมปลูกฝังให้ทุกคนในโรงเรียนประหยัด อดออม ถนอมใช้เงินและสิ่งของ นำแนวทางหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ทั้งในการบริหารโรงเรียนและการจัดการเรียนการสอน มีกิจกรรมออมทรัพย์ทุกห้องเรียน โดยนักเรียนจะนำเงินมาฝากเข้าบัญชีกับครูประจำชั้นทุกเช้า หลังจากนั้นครูประจำชั้นจะนำเงินที่รับฝากนำส่งเจ้าหน้าที่สหกรณ์โรงเรียนเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อนำฝากธนาคารต่อไป และโรงเรียนได้เสริมแรงแก่นักเรียนที่มียอดการฝากมากที่สุด อันดับที่ หนึ่งถึงสาม โดยการมอบเกียรติบัตรและนำเงินรางวัลฝากเข้าบัญชีออมทรัพย์ของนักเรียน และการดำเนินงานกิจกรรมคัดแยกขยะและนำของมาประดิษฐ์กลับมาใช้ใหม่ ส่งผลให้โรงเรียนมีความสะอาด จัดกิจกรรมให้นักเรียนมีนิสัยใฝ่รู้ สู้สิ่งยาก ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย เช่น การส่งเสริมให้นักเรียนทำโครงงานที่สนใจโดยครูเป็นที่ปรึกษา
การจัดกิจกรรม Active Learning ทั้งในห้องเรียนและส่งเสริมหลักสูตร เพื่อกระตุ้นให้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนตลอดเวลา
สี่ ด้านการส่งเสริมวิถีพุทธ แปด ประการ ไม่มีขนมกรุบกรอบ น้ำอัดลม อาหารขยะขายในโรงเรียน เป็นการช่วยรักษาสุขภาพโดยรวมของนักเรียน และบุคลากรในโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ซึ่งจากการดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมสุขภาพ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง
มุ่งสร้างพฤติกรรมเชิงบวกของครูผู้สอนในการประชุมจะมีการเน้นย้ำการใช้ปิยวาจา ใช้เมตตาเป็นตัวนำในการปฏิบัติต่อนักเรียนโดยไม่ดุด่า
การชื่นชมคุณความดีหน้าเสาธงทุกวัน ทำให้เกิดสัมพันธภาพอันดีระหว่างครูและนักเรียน แสดงถึงความรัก ความเมตตา ความมีน้ำใจ ที่มีให้แก่กันของผู้ที่ร่วมสถาบันเดียวกัน
การโฮมรูมเพื่อสะท้อนความรู้สึก เป็นการแสดงความรัก ความเมตตา การเอาใจใส่ของครูต่อนักเรียน ในการดูแลรับผิดชอบ การชื่นชมความดีในห้องเรียน ทำให้นักเรียนกล้าพูดกล้าทำมากกว่าการอยู่ต่อหน้าเพื่อนทั้งโรงเรียน ทำให้นักเรียนตระหนักได้ว่าการทำความดีจะได้รับการยกย่องและมีผู้ที่รับรู้ถึงการกระทำ
ทั้งครู ผู้บริหาร และนักเรียน มีสมุดบันทึกความดี
ครู ผู้บริหาร และนักเรียน สอบได้ธรรมศึกษาตรี เป็นอย่างน้อย มีครูพระมาสอนในโรงเรียน และได้นำนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ไปสอบธรรมศึกษาตรีทุกปี
มีการสวดมนต์ บริหารจิต เจริญปัญญา ก่อนการประชุมทุกครั้ง
มีพระมาสอนเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับพุทธประวัติ หลักธรรมและแนวทางปฏิบัติทางพระพุทธศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ครูผู้บริหารและนักเรียนได้นำหลักธรรมมาปฏิบัติและประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตได้เป็นอย่างดี ห้า ด้านกิจกรรมประจำวันพระ สี่ประการ ครูผู้บริหารและนักเรียนสวมใส่เสื้อสีขาวทุกคนทั้งในวันพระ วันที่ไปประกอบศาสนกิจที่วัด และทุกวันศุกร์
มีการทำบุญใส่บาตร ฟังเทศน์ ในวันสำคัญทางศาสนา ซึ่งเป็นกิจกรรมเชื่อมโยงระหว่าง บวร เพื่อเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีทางศาสนาของไทยตามแนวทางวิถีพุทธ
ครู ผู้บริหาร และนักเรียนได้รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง โรงเรียนได้ทำอาหารซึ่งเป็นการปฏิบัติตามศีลข้อหนึ่งอย่างเคร่งครัด อีกทั้งเป็นมื้อที่ดีต่อสุขภาพอย่างยิ่ง
โรงเรียนกำหนดให้มีกิจกรรมการสวดมนต์แปลทุกวันศุกร์ ซึ่งเป็นการฝึกสติให้จดจ่ออยู่กับการสวดมนต์ จากแนวทางการดำเนินงานโรงเรียนวิถีพุทธ ยี่สิบเก้า ประการ เป็นการหล่อหลอมครู ผู้บริหาร นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ในโรงเรียนบ้านโคกน้อยทุกคน นำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติและพัฒนาตนเอง ให้เกิดศีล สมาธิ ปัญญา ตามหลักไตรสิกขา มีความรู้คู่คุณธรรม สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข